โอเค เดี๋ยวลองมาชูตบาสกัน เมื่อกี้ผมทดลองไปนะฮะ เข้าไปกี่ลูกวะ เดี๋ยวดูกัน สองลูกติด สามลูกหรือเปล่า สามลูกติด นะครับ ยืน ยืนตรงเส้นแถวนี้นะฮะ แล้วก็กดลากเลย นะฮะ ถ้า ถ้าเป็นลูกแบบเนี้ย มันจะชน เนี่ยเราเอาขึ้นไปให้หาย ให้หายไปนิดนึง ให้ไม่มีรูปลูกอะ แต่ถ้าเราดึงอีก มันก็จะขึ้นไปตรงนั้นเห็นปะ แล้วก็ ปึ๊บ ดึงแค่นี้ ชุด ผมว่าเข้า นะ ผมทำอย่างเงี้ยครับ เข้าเนี่ยลูกที่สี่ละ สี่ลูกติดละ ดูกันอีก เป็นวิธีชูตบาสนะครับผม เออ แน่ เข้าไปอีกแล้ว อีกหนึ่งลูก เฮ้ย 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 เป็นวิธีชูตบาสที่แบบ น่าจะเข้า น่าจะเข้าหมดนะครับผมตอนเนี้ย ยืนตรงนี้นะฮะ อุ้ย อุ้ย เล็งนิดนึง อ้าว โยน ชูต เข้าไปเรียบร้อย ผมไม่รู้ว่าต้องเอากี่ลูกนะว่า ถึงจะได้เนี่ย มุมนี้มองยากนิดนึง แต่ก็ไม่ใช่ปัญหา อ้าว กำ นั่นก็แสดงว่า เรา โอเค ยกเลิกได้ครับผม แล้วไงต่อ อ่ะ ไม่ได้เหรอ ยืนผิดที่นะครับผม เนี่ย ถ้า ถ้าอย่างเงี้ย เหมือนจะเข้า แต่มันไม่เข้า มันจะเด้งออก เฮ้ย เรา ไอ้นี่ได้ไหม อ๋อ โอเค เรากดออกนะครับ เนี่ย ผมยืนใกล้ไป แบบอีกนิดนึง โอเค ตรงนี้ ได้อยู่ โอเค ได้แล้ว สักหน่อย ดูนะครับ จะได้กี่ลูกกัน เข้ารัวๆนะผมตอนนี้ จัดไปอีกหนึ่ง ลูกสุดท้าย เนี่ยครับ คือถ้าถ้าเป็นอย่างเงี้ย มันจะชนขอบ มันจะชน มันจะชนตรงห่วงอะแล้วก็กระเด้งกระเด้งออกมา แล้วก็เลยต้องดึงลงมาอีกนิดนึง ดึงลูกบอลเนี่ยครับ ให้มันสูงขึ้นไปอีกนิดนึง ปึ๊บ เนี่ย อันเนี้ยเข้า แต่ถ้าเราดึงลงมาเกินอะ มันจะเป็นแบบนี้ อันนี้ไม่เข้านะครับ เนี่ยเข้า ผมว่าเข้า อ่ะ อ่า ยังเข้าอยู่ เรียบร้อยครับผม เรามาดูว่าจะได้อะไรกัน อะไรอะ อะไรอะ เอาแล้วนะผม วันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ามันได้อะไร <laughs> ผมงงๆอยู่เลยเนี่ย เห็นเขาบอกว่ามันจะได้ชุดนะฮะ
เราได้อะไรมา
แต่
ขอดูแป๊บนึง
ไม่รู้ว่าเก้าลูกได้ชุดหรือเปล่า หรืออาจจะต้องสิบลูกนะฮะ แต่มันทำได้วันละครั้งนะครับผม
เขาบอกว่าได้ชุด
ชุดก็ไม่เห็นได้นะฮะ โอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ